วันนี้เอวาและ mymatenate จะมาแข่ง MasterChef vs SUNFLOWAva ซึ่งเมนูครั้งนี้ก็คือเมนูที่ทุกคนต้องรู้จักและฮอตฮิตระดับโลกนั่นก็คือผัดไทยนั่นเอง โดยจะให้คนทั้งสตูเป็นผู้ตัดสิน มาดูกันค่ะว่าศึกครั้งนี้จะเละเทะและมันแค่ไหน
เฮ้ย
และใครจะเป็น MasterChef ตัวจริงของช่อง Sunflowava ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจเอวาด้วยการกด subscribe เฮ้กด subscribe เฮ้กด subscribe เฮ้ถูกแล้ว และกดติดตามเอวาได้ในทุกช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ I love you big much มาดูกันค่ะว่าใครคือ MasterChef ตัวจริง ระหว่าง Ava Sunflowava หรือ mymatenate พร้อมไหมเด็ด
พร้อม
Let's do it
มาช
อย่างแรกชุดค่ะชุดจาก MasterChef รู้ไหมว่าถ้าแพ้เดี๋ยวนี้ต้องคืน
ุดเชฟ
apron ก็คือคืนผ้ากันเปื้อน
เวลาในการทำอาหารนั้นเท่าไหร่
นั้นเท่าไหร่คะกรรมการ
20 นาที
จะทุกคนบอกก่อนนะอันเนี้ยเอวาไม่เคยทำผัดไทยในชีวิต
เน็ตก็ไม่เคยทำผัดไทยในชีวิต
แต่ดีก็ไม่เคยทำผัดไทยในชีวิตนี่จะเป็นครั้งแรกของเราที่เราจะทำจริง ๆนะคะ ทุกคนครัวนี้ช่วยตั้งชื่อรายการหน่อยชื่อว่าครัวเละแล้วกันครัวเละเทะ
ต้องอร่อย ต้องอร่อย
พร้อมไหมอันนี้
พร้อม
ทุกคนเคยดูเรื่อง Ratatouille ไหมที่เขาจะดึงผมแบบนี้ <laughs> นี่คือผู้ช่วยหนูไง Little Chef เป็นเรื่อง Ratatouille นะคะ แต่เป็นลิงแทน อย่างแรกนะคะที่กรรมการเตรียมมาให้เรานะคะ คือนี่ค่ะ ป้ายว่าต้องใช้แต่ละอย่างปริมาณเท่าไหร่ แต่ไม่บอกวิธีทำขั้นตอนอะไรเลย ไม่บอกว่าต้องเปิดแก๊สก่อน เทน้ำมันก่อนใส่น้ำจิ้มก่อนไม่ แค่บอกว่ามันกุ้ง1ช้อนโต๊ะ กุ้งแห้ง1ช้อนโต๊ะไชโป๊1ช้อนโต๊ะ หนูไม่รู้ว่าไชโป๊คืออะไร
ตามนั้นซูมเอา
เออ ก็มาดูกันว่าถ้าเราไม่รู้อ่ะ แล้วใครจะทำอร่อยกว่ากัน
แต่มันไม่ได้บอกขั้นตอน
ใช่ไง เรียกว่าครัวตามใจฉันใช้แค่หัวใจยังไงก็ออกมาดีนะคะ เอวาเชื่อแบบนั้น เวลาเดินแล้วนะคะ ค่ะ
เอ้ยมันไม่เริ่มวะ เปิดไว้ อย่างน้อยพี่เปิดกระทะได้หนูยังเปิดไม่เป็น
มันจะไหม้หนูปะเนี่ย
ต้องกันผมว่ายังไงมันต้องใช้น้ำมันก่อนตลอดอยู่แล้ว เอวาไม่ต้องฟังเน็ตเอวาคิดเอาเอง
แต่ดีก็อย่าพูดดังดิหนูไม่ได้ตั้งใจฟังแต่ดีพูดเองนี่นะคะ เราก็จะใช้น้ำมันก่อนนะคะ
น่าจะได้นะ
มีมีดไหมคะในการที่จะตัดหางกุ้งอ่ะ
ต้องเอาเส้นไว้ตั้งแต่ต้นเลยเหรอรู้สึกว่ามันต้องการน้ำเปล่า
อ๋อใส่แบบนี้เลยเหรอ
มันมีน้ำเปล่าไหมขอเอาน้ำเปล่ามาหน่อย รู้สึกว่ามันต้องมี
เอ้ยให้เอลล่าตัดสินใจเอลล่าจะทำอะไรอย่างแรกเอลล่าต้องดึงผม
อันนี้ผิดแน่
ไว้กลัว
อันนี้ไม่ได้ละอันนี้กลายเป็นเส้นทอดอันนี้ไม่ใช่ผัดไทยอันนี้คือเส้นใส่ในน้ำมันแล้วมันทอด
มันยังเปิดไม่ได้เลยอ่ะมันเสียปะเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปิดปิดปิด
อ๋อ
เรื่องนี้มันเริ่มไม่ได้
ขอบคุณค่ะอันนี้พี่เนยทำเองนะหนูไม่ได้ขอหนูไม่ได้บอกช่วยหน่อยเขามาช่วยเองโอเคเริ่มอย่างแรกนะคะเราใส่น้ำมันก่อน
ต้องเริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่
อย่างต่อไปนะคะเราใส่เส้น
เอ วาเขาทำตามไงเห็นไหมเอ็นไหม
ของหนูหนูให้เยอะเพราะว่าหนูเป็นแม่ค้าใจดี ทำไมหนูรู้สึกว่าของหนูมันมีแต่น้ำมัน มันต้องให้มันเป็นสีสวยๆปะอันนี้อ่ะ
มันกุ้งคืออันไหนวะอันนี้ก็มันกุ้งไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือมันกุ้งครับ
เอ๊ะอุ้ย I don't know มั่วแล้วกัน
มันกุ้งหนึ่งช้อน
เอ้ยของหนูดูดีนะแบบมันดูแบบมีเสียงแบบเหมือนมันกำลังจะสุกนะคะทุกคน
กุ้งแห้งใช่โป โอ้โห
โอเค หนูรู้อันต่อไปนะคะเราจะใส่โอเคเราต้องใส่ซอสก่อนต้องใส่ซอส
อันนี้คือมั่วเลยแต่รู้แค่ว่ามันต้องเอากุ้งก่อน เพราะกุ้งต้องสุก
มะขามเปียกใส่ยังไง ให้มันสีส้มๆ
น่าจะได้นะนี่น่าจะได้
อุ้ยทำไมของแบบนี้ดูดีอ่ะ
หนูทำอะไรหนูทำเส้นทอดเหรอ
ไม่หนูจะใส่อันนี้ก่อน
แต่จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ดาวทางเลย
นี่นะคะขอเปิดตัวผู้ช่วยที่รู้ว่ายังไงก็ไม่ช่วยอยู่ดีนะคะไม่มีความรู้เรื่องอาหาร
ไม่ รู้อย่างหนึ่งเคยรู้ป่ะคือเขาใส่เส้นไปโดยที่มันอ่ะยังไม่ร้อนเลยกระทะทำทำไมอ่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวดีทำทำไมอ่ะ
พี่ทำเพราะว่ารู้หนูจะทำตามไงเห็นไหมพี่ทิ้งไปแล้ว
แล้วเส้นมันก็ไม่สุกไง
ไปดูได้นะคะวันนี้เอิญมาถ่ายคลิปเบื้องหลังเอวากับไมเมทเนททำงานหนึ่งวันแต่ดีหนูให้เอิญช่วยได้นิดนึงใช่ไหม
สรุป
ได้เพราะเอิญก็เอิญไม่เคยทำอาหารเหมือนกัน
เอิญคิดว่าอันต่อไปเราควรใส่อะไรต่อมาต่อไปอ่ะเออเห็นไหม
มะนาวป่ะ
ถ้าเส้นไม่ดีอย่างน้อยกุ้งมันจะสุกแล้วมันจะกินได้หนึ่งสองเฮ้ย
แต่คนชอบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เพื่อภาพมันครับไม่ได้ทำให้มันอร่อยขึ้น
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะมันดูดีเด้อมันดูดี
รู้สึกว่าแค่ผสมผสมผสมแบบไหนก็ได้น่าจะได้หมด
นี่ดูดีมากดูดีแบบดูดีกว่าของพี่เนทอะที่รู้ๆอะอันนี้เราจะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ
ว่านี่ใกล้จะเสร็จแล้วโอเคต่อ ใส่น้ำนิดนึง
อุ้ยเริ่มสุกแล้วค่ะทุกคนกุ้งเริ่มเป็นสีส้มแล้วค่ะ
กุ้งก็เสร็จแล้วเหลือแค่เส้นแค่นั้นแล้วก็ผสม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  เอาไปเถอะ มา
เฮ้ยของเอวาดูดีอะเอาจริงๆเอวาอยากกินของตัวเองที่รู้ๆเดี๋ยวเรารอให้กุ้งสุกนะคะ
ผมไม่รู้ซอสอะไรเดี๋ยวผมเอาซอสทุกอย่างเลยอันหนึ่งใส่นิดนึง น้ำปลาตอนนี้ผมแค่เดาเลยครับผมไม่รู้เลยมันกุ้งมันก็อร่อยมันกุ้งก็อร่อย
เอาจริงๆนะอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่สีของหนูน่ากินกว่าเยอะ
ไม่มีทางเลยจานหนู
พูดตรงๆนะคะไม่ได้พูดเลียวๆอ้อมๆนะแล้วใส่น้ำตาลเพราะน้ำตาลคือความอร่อย
ไม่มีทาง ลดไฟร้อนเกินไปใส่น้ำ
หนูไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้หนูจะทำผัดไทยได้ดูดีเท่านี้ คุณพ่อคุณแม่จะต้องภูมิใจนะคะ ที่เลี้ยงลูกแบบมีเสน่ห์ปลายจวักนะคะ แบบนี้
การอันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
ต้องการอันนี้ นี่ด้วย
ช่วงนี้นอนน้อยนะคะถ่ายหนังเยอะด้วยก็เลย
แล้วนี่คืออะไรอันนี้คืออะไร
นั่นแหละ รอติดตามนะทุกคนบขส VIP นะคะปลายปีนี้นะคะ
ต้องใส่ไหมน้ำตาลมะพร้าว
อันนี้หนูเทได้เลยใช่
ได้หมดตามสบายครับ
เมนู
รสชาติเป็นยังไงไม่รู้แต่ดูหน้าตาดูเหมือนผัดไทย
ของหนูดูเหมือนผัดไทยให้เอากล้องมาถ่ายเลย ถ้าเห็นอันนี้ที่ถนนจะเรียกอันนี้ว่าอะไร ถ้าไม่ใช่ผัดไทย
มันไม่แดงพอปกติผัดไทยมันจะแดงๆเลยใช่ไหมปกติผัดไทยจะแดงๆเลย
ถ้าไม่ใส่ผักได้ป่ะแต่ควรใส่ผักเนาะเพราะคนชอบกินแบบผักแต่ original ต้องใส่ผัก อันนี้เอวาไม่ได้กินเองไม่เป็นไร
ผมว่าอันนี้เสร็จแล้ว ให้มันอีก1 นาทีแล้วก็เสร็จแล้ว
อี ไม่ชอบผักเลย ไม่ชอบผักเลย
เละเทะนะครับใครที่ดูอยู่น่าจะแบบปวดหัวมากแน่นอน
ทิปอีหยังวะ คือมันดูดีสำหรับเอวาจนกระทั่งใส่ผัก
ผมแค่ว่า เอาน้ำตาลเยอะ เพราะมันจะได้ไม่เค็ม มันจะได้หวาน
แต่ได้อยู่นะรู้ว่าทีมงานชอบกินเผ็ดเพราะเราคือคนไทย คนไทยเกิดมากับพริกนะคะ นี่โรยไปเลย โอ้เยอะไปปะเนี่ย ใส่มะนาวเพิ่มจะได้ตัด
เออ
ความเลี่ยนหุ้ยของหนูสีสวยมาก สีสวยมากจะสู
ว้าวของเอวามันดู
ดูดิ
เพราะเอวามันดูดี
ของหนูดูดีมากอ่ะ อันนี้เราไม่รู้วิธีอะไรเลยนะคะ บอกก่อน
ว้าว
กลัวปะล่ะไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ผมไม่ ต้องพูดอะไรเห็นของเอวา
อุ้ยไม่เห็นดูดีเท่าเลยเฉยๆ
เอวาใส่พริกโคตรเยอะคือแบบเผ็ดแบบเผ็ดมาก
ทีมงานชอบแบบเผ็ดไงใครๆก็รู้
เติมไปอีกนิดนึง
โอ้ขึ้นจมูกเลยอ่ะ โอ้ รู้สึกได้เลยอ่ะ
โอ้ย2 นาทีสุดท้าย
2 นาทีก็ไม่หวั่นค่ะ เพราะว่าดิฉันเสร็จแล้วค่ะ
ผมว่าผมเสร็จแล้ว หนูใส่พริกเยอะเกินไป โอเคไหม
หนูเห็นในร้านเขาจะใส่อันนี้เยอะ หนูต้องใส่เพิ่ม
โอเค1 นาทีสุดท้าย พร้อม
หนึ่งนาทีสุดท้ายได้จัดจานแล้วค่ะทุกคน
ไม่แย่นะ
And we're done. Woohoo! ดูดีมาก อย่าลืมนะคะแต่ดีเราต้องตั้งชื่อให้จานตัวเองด้วย แล้วต้อง present ให้ทุกคนฟังด้วย
ได้ โอเค อย่างน้อยหน้าตามันดูดี แต่รสชาติจะเป็นยังไงก็รอลุ้น
เอวาชอบกินอันนี้มากนะคะ แต่เอวาแพ้ถั่วก็เลยกินไม่อันเนี้ยถ้าใส่กับก๋วยเตี๋ยวอะจะอร่อยมาก แล้วก็ต่อไปก็คือเรียงให้สวยงาม เพราะว่าเขาให้คะแนน presentation ด้วยนะจ๊ะ อันนี้พูดได้เลยผัดไทยครั้งแรกที่ทำในชีวิต
อันนี้ผัดไทยครั้งแรกของมันในเหมือนกันครับ
ถ้ารายการนี้คนชอบนะคะ เราจะทำอีกนะคะ ดูดีมาก
ดูดีเลย
จานนี้นะคะ ชื่อว่าผัดไทยสื่อรักนะคะ เพราะว่าทำมาจากความรักที่เอวามีให้ทุกคนในออฟฟิศนะคะ นี่แล้วบอกเลยว่าจานนี้เนี่ยอย่างแรกนะคะคือ presentation ชนะแน่ๆ แล้วอย่าลืมนะ ใครชอบจานไหนนะคะ อย่าลืมโหวตในคอมเมนต์ด้วยนะ
จานนี้ชื่อว่าผัดไทยด้วยใจ เพราะผมทำด้วยใจครับ ด้วยความรักที่มีให้ทุกคนในออฟฟิศนี้นะครับ
ก๊อปปี้
ไม่ได้ครับพี่ โอเค พร้อมเราให้ทุกคนมาลอง
เอาอย่างนี้คิดว่าใครจะชนะเราลองเดาก่อน คิดว่าใครจะชนะ
เอาจริง ๆ นะ ยังไม่ได้ชิมเอง เพราะฉันไม่รู้เลย
ใช่ก็ไม่รู้ แต่หนูว่าหนูชนะ
เออ
เพราะว่าเมื่อกี้นี้ทีมงานเดินมาบอกหนูว่าเอ้ยของเอวาสวยกว่าของพี่เนทนะเนี่ย
เออ
presentation สวยกว่านะเนี่ย
พี่ว่าต้องเข้าข้างตัวเองเพราะของพี่ดูเหมือนผัดไทยมากกว่าของหนูดูเหมือน
ผัดไทย
ไม่รู้เหมือนอะไร แต่มันไม่เกี่ยวหน้าตามันอยู่ที่รสชาติ
ใช่ว่าของจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่รสชาติ
มา
ไม่งั้นเราพร้อมเรียกทีมงานทั้งออฟฟิศมาเลย
เราจะให้ทุกคนมาชิม พอเขาชิมเสร็จแล้วเขาจะโหวตโดยที่ไม่รู้อันไหนคือของเนทของเอวา
เฮ้ยอันนี้น่ากินนะ เครื่องเยอะ นี่คำโต อันนี้งงๆนะ ไม่เหมือนผัดไทย เผ็ดด้วย อันนี้พอดี อร่อยพอดีเลย
อันนี้จืดอ่ะ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้ออกจืดๆครับ อันนี้มีรสชาติอร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่า มีความหวาน ความนัว แล้วก็ดูเป็นเส้นสวยกว่าด้วย
จานนี้ดูน่ากินนะ มาเราจะมากินจานนี้ก่อน ไปคำโตๆอันนี้รสชาติดี ครบเครื่อง อันนี้ออกเหม็นเจียวนิดนึงไม่ค่อยอร่อย ตามนั้นแหละครับ
อันนี้อร่อยกว่าครับ เพราะว่าอันนี้เผ็ดเกินไป
ผมเลือก อันนี้จานแรก จานนี้น่าจะเป็นจานที่พี่เอวาทำเพราะว่าเขาทำด้วยความรัก หวานเชียร์ขึ้นตาแล้วเนี่ย
ผมว่านะจานที่สองรู้สึกหวานแต่ผมว่าผมชอบจานที่หนึ่งเพราะว่ามันมีความเผ็ดอร่อย
ชอบอันแรกมากกว่า อันแรกจี๊ดจ๊าด อร่อย อันนี้หวานอ่ะ ขอเลือกอันแรกเลย
จานนี้หวานมากเลย เลือกจานแรกครับ
ส่วนตัวผมชอบอันนี้ครับจานที่สอง
อูมามิ ผมขอเป็นอันนี้แล้วกัน
มันมีแบบกลิ่นเผ็ดๆหน่อย
ชิมก่อนเลย
ของใครไม่รู้ อันนั้นคือชิมใช่ไหม เอายาด้วยไหม ไม่ชิมด้วยไหม
เอามาเส้นของแท้คือต้องเส้นจันทร์ใช่ไหม ถ้าเส้นระยองเนี่ยไม่ใช่เอามา กรรมการมีอีกจานหนึ่งไหม
มีช่องที่3ให้เลือกไหมจะได้แปะช่องที่3แทนช่องนี้
คือ texture ของเส้นทั้งสองคล้ายกัน คือไม่สุกเหมือนกัน แปลก่อนเลยเดี๋ยวผมลอกความคิด
ได้
ให้เลือก อันนี้พอมีกุ้ง
เมื่อกี้อันนี้ก็มีกุ้ง
อันนี้กุ้งไม่สุก กุ้งมันเละกว่า
อันนี้สูตรผัดไทยจากประตูผีนะเขาแกะสูตรมาแต่นี้เป็นผีตายโหง
กินแล้วมีผีปะเนี่ย
ใช่กินแล้วหอม
ถ้าจะคุยขนาดนี้มึงเข้ามากูมา
ผมบอกเลยการผัดของอันนี้มีความ al dente al dente
al dente
มากกว่านี้
พวกนี้พวกที่ชิมไปก่อนชิมไม่เป็นไงมันต้องบีบมะนาวก่อน
ใช่ผัดไทยมันต้องครบเครื่อง
บีบสองอันเลย ลองชิม
เราบีบตรงนี้เราชิมตรงไหนตรงนี้โอเค เป็นไงครับท่าน
ไม่ได้ ลองอันนี้
ลองอันนี้ก่อน มาเป็นไงครับลิ้มรสรสชาติผัดไทยจากประตูผีเป็นไงอธิบายออกมาพูดมาเป็นลายลักษณ์อักษร3คำตรงๆ
กูไปละ
พี่เกมเลือก
ผมชอบแซ่บๆ
แต่แบบไม่ต้องคิดเลย
ก็ไม่แย่นะทุกคนโอเคนะ มันเปรี้ยวอ่ะ ถ้าอันนี้
เรายังไม่รู้คะแนนนะเขาปิดเอาไว้
ใช่เราไม่รู้จริงๆ
เราลองชิม
แล้วหนูอยากเห็น reaction ทุกคนมาก แต่พี่เนทไม่ให้แม้แต่ยืนดูเพราะเขากลัวมากนะคะ ว่าแบบอุ้ย
ก็หนูจะรู้คะแนน
ใช่พี่เนทก็แบบพาแบบไล่ออกไปอีกห้องหนึ่ง แสดงว่าไม่อร่อยอะหน้าอย่างเงี้ยหน้าแบบสงสัยในการกระทำของตัวเอง
มันก็หวานกับเผ็ด
หนูจะชิมของ daddy แค่เส้นเดียวพอนะคะ เพราะว่าผักเยอะมากนะคะ
พลาดที่ไม่ได้ชิมระวังทำ
เฮ้ยไม่แย่นะหวานมากแต่หวานมากเลย
มาลองดูของเอวา
เฮ้ยอร่อยอยู่นะ นี่ทำไมหน้าดูอร่อยอ่ะ เฮ้ยหน้าดูอร่อยเอลล่ายังอยากกินเลยดูดิ
อ่ะลองเลยหนู
Little Chef เต้นอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ขอโทษนะคะ Tiny Chef อยากกินโอไปแล้วไปแล้ว
มันจะเผ็ดเกินไปไหม
เอล
เขาก็จะเอาอีก
เอล
เอ้ยเขาจะวิ่งหนีเขาไม่อยากให้ใครแย่งอาหาร
เฮ้ย
เอออยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละโอเคโอเค เขากลัวคนอื่นจะแย่งอาหารของเขา
ของหนูมันอร่อยจริงๆเอลล่ายังกิน
เขากลัวคนแย่ง บอกเลยนะเขาไม่เคยกินอะไรเผ็ดนะเขาจะ
เฮ้ย
อร่อยไหม
ของหนูรสชาติเหมือนผัดไทยจริงๆที่ขายตามร้าน ของแต่ดีหวานไปหน่อย
เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกัน
เติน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  And the winner of MasterChef Sunflow Ava is
เฮ้ย สูสีกรรมการเฉลยหน่อย
ของพี่เอวาจานที่1ได้9คะแนนค่ะ
9คะแนน
ส่วนจานที่2ของพี่เนทได้11คะแนน
เฮ้ย อุ้ยใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงมาก
9 กับ11ใกล้เคียงมาก
ยินดีกับผู้ชนะของเราด้วยนะคะกับรายการช่วยกันคิดหน่อยนะคะไม่ครัวเละเทะตามใจฉันอะไรก็ได้ช่วยกันคิดชื่อรายการนะคะ
ครัวเลเทะได้นะ
ยินดีกับแม่เนทกับรอบแรกของ EP แรกของ MasterChef ค่ะ
ที่ว่าเราต้องไปเรียนรู้ทำอาหารบ้าง
หนูต้อง ไม่เอาแบบนี้แหละ real ดี
เพราะตอนนี้เราเดาแบบมั่วซั่วอันไหนอะไรยังไง
ไม่หนูเอาแบบนี้แหละเพราะรู้ไหมมันมีคนเยอะมากในโลกออนไลน์ที่ทำอาหารเป็นแต่ยังไม่มีคนที่ทำอาหารไม่เป็นแบบเละๆแล้วคนดูต้องการดูอะไรที่ใหม่และ
ก็ พอ
real อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้คือ real ล้วน
เขาทำไม่เป็นก็ไม่มีใครจะกิน
แต่มันอร่อยนะนี่ค่ะดิฉันคืนป้ายคืน
ได้
apron ให้คุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่อร่อยไม่อร่อยก็ขอให้ดูนะคะน้องเอลล่ากินหมดแล้วนะคะจานของเอวานะคะแต่ของ daddy หนูชอบรสชาติหวานแต่รสชาติหวานกว่านิดนึงก็เลยชอบนะคะ
อร่อยกว่านิดนึง โอเค
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับรายการ MasterChef Sunflowava ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflow ไว้ถึง3ล้าน sub นะคะแล้วเราจะจัดเนวาทัวร์ปลายปีนี้แน่นอนเพราะว่าต้องพูดแล้วแหละเพราะว่าคนถามเยอะมากๆนะคะก็เลยบอกเราไม่ได้ลืมนะคะแต่ว่าช่วงนี้งานเราเยอะมากๆแต่เราได้วางแผนไว้แล้ว
กำลังจัดกำลังวางแผนกำลังเตรียมทุกอย่าง
ใช่เพราะเราจะไปหลายภาคเลยนะคะแล้วก็ให้ช่อง mymatenate ถึง20 ล้าน sub ด้วยนะคะ
โอ้โหสาธุ
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากเห็นพวกเราทำอะไรหรืออยากทำเมนูอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกนะ I love you big much อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าจาก presentation จากการจัดจานอยากให้ใครชนะระหว่างเอวาหรือพี่เนทนะคะ
โอ้ต้องเอวา
ให้แฟนคลับได้ร่วมสนุกด้วยกับพวกเรานั่นเอง บ๊ายบาย I love you big much
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ไม่ต้องไปไขว่คว้าสิ่งใด ๆ ในโลกให้ลำบาก แค่หมั่นทำความดี สิ่งดีๆ ก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวคุณเอง I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ